สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะวายมั้ย
เรานี้นะคะเราก็จะมา react อะไรอีกแล้วเอ่ย
<laughs> ดีใจขนาดนี้ไม่รู้เลย
ก็คือ Last Twilight in Phuket
In ภูเก็ตรู้เลยค่ะของใคร
ก็คือของแปลรักฉันด้วยใจเธอ part หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็คือคืนวันสุดท้ายนั่นเองวันสุดท้ายในภูเก็ตก่อนขึ้นกรุงเทพ
จริงค่ะ ก่อนจะไป part 2
ก่อนจะไปแบบใช้ชีวิตในเมืองกรุงตางๆแล้วฉันอยากรู้ว่าเต๋กับโอเอ๋วในกรุงในภูเก็ตตอนที่เขาคบกันแล้วเนี่ย
จริ่ง ไปอยู่ด้วยกันเอ่ย มันจะยังไง
มันจะขนาดไหนมันจะขนาดไหน
เอ๊ะ
ก็คือเรียก ambulance ให้ด้วยค่ะบอกแค่นี้ อย่างเดียวเลยที่ต้องการ ambulance ตอนนี้
ก็คือ ภูเก็ตหวานไปหมดเลยค่ะ
ฉันว่าภูเก็ตหวานฉันว่าทะเลเป็นสีชมพู
แน่นอนเขาสองคนอ่ะเนาะ
ไปค่ะเราไปเริ่มดูดีกว่าค่ะเริ่ม เลย
โอเค อันนี้คืออยู่
แหวว อาทิตย์ขึ้นแล้ว
บ้าน
เฮ้ย
บ้านเต๋ปะ
เฮ้ยนอนด้วยกันเนาะ
แสงสุดท้ายในภูเก็ตของกูอ่ะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปกรุงเทพแล้วเนี่ย
เขิน
พวกมึงอ่ะ ไม่ยอมขึ้นไปกรุงเทพพร้อมกู
อ๋อคือว่าเอ๋วจะขึ้นไปกรุงเทพก่อนเหรอ
เชียว
โอ้ย
ล็อก
โอ้ย
เฮ้ย อันนี้
งอนดิ
ไม่งอนนี่เราของหัว
อยากอยู่บ้านนานๆนี่นา
โอ้ย
อุ้ยเขินนะทำไงดีอ่ะ โอ้ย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 เอ๋วเย็นลูกโอ้ยใจเย็นลูก
โอ้ย เตะไม่ทันแล้วก็ว่าแล้วงง
เอ้ยเขิน
มากับโกไม่อยู่บ้านพอดีไปพังงา เดี๋ยวทำหมี่ให้กิน
ฉันเขิน ขอทำใจกระชากมากี่ก้อน
เมื่อกี้นี้แบบโอ้ยแบบโอ้ขึ้นมานอนบนตาเอ้ยบนตัวเตะคือแบบ ไม่ได้เลย ฉากนี้คือไม่ได้ <laughs> ห่วงลูก
เฮ้ยใจเต้นแรงมากเลยอ่ะเมื่อกี้ยังไม่มีจุดไหนที่ไม่เขินเลยอ่ะ
โอ้ยเขาเป็นแฟนกันแล้ว
คือในภูเก็ตต้องหวานขนาดไหนอ่ะ
จริง โอ้ my god
จูนกูต้องจูนไม่ไหวไม่มีสติดูแล้วค่ะพี่
โอ้
ช่วยด้วยแล้วเมื่อกี้อะโอ้ยว่าหวนแง้วเลยอ่ะ
จริงแล้วแบบตอนที่แบบไปก่อนแบบเหมือนตรงพุงของเต๋อะแบบอุ้ยแล้วแบบซุปแบบ
เฮ้ยตายกูว่าก่อนจบมีกี่นาที13นาที14นาทีตายตายตั้งแต่1นาที
ผ่านไปหนึ่งที
วันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ภูเก็ตอะ เอาจริง กูแค่อยากใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาแบบปกติที่เราทำอะ
โอ้โหโอ้ยดีมากตัวเล็กมาก
ต้องคิดถึงบ้านมากแน่เลยอะ อยากไปทุกที่ที่เคยไปเลย
อุ้ยอย่าไปที่เคยไป
ก็คือรู้เลยค่ะตื่นมาคือมากินเลยเพราะหัวคือแบบแต่ละคน
อุ้ยโอ้ยว่าตัวเปียกอ่ะ
งั้นรออะไรอ่ะ
อุ้ย
ไป
ตามใจแฟน
เดี๋ยวกูจะทำให้เป็นวันธรรมดาธรรมดาที่โคตรพิเศษสำหรับมึงเลย
อุ้ย วาย น้ำเงินแดงว่ะ
หมวกคงไม่มีสีน้ำเงินแหละ ไม่ใส่อะ
ลุยหน่อย
ภูเก็ตมีสองคนมั้ง อุ้ย
แล้วเสื้อเนี่ยมึงจะเปิดไว้ให้ใครดูก็ดูไม่ยอมติด
เออห่วงหนึ่ง
ไป
ก็ให้มึงดูไง
โคตรแฟน
นี่
เขาว่าลูบี้อ่ะ อุ้ยไม่คุณทำไม คุณทำไม
น่ารักหรอ
คุณทำไม
ไง เสื้อน่ารักวะ นี่เลือกลายนานมากเลยนะ
ดีนะ
น่ารักมาก
ไอเนี่ย เดี๋ยวเอวไม่ผูกแบบเตะอะตรงเนี้ย
อย่างนี้ต้องให้รางวัลหน่อยแหละ
อุ้ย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 รางวัลอะไรอ่ะ มึงเขาข้างร้านขนาดนี้เลยเหรอ
มาใกล้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้เปล่า
ๆอย่างนี้ข้างนี้หรือข้างนี้ หรือ
อยากได้ข้างนี้เลยข้างนี้
อุ้ยอันนี้น่ารักมากไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยทำไมวันนี้หนู react แรงจังวะพี่พี่น่ารักมาก
มึงกูดูไม่จบหรอกวันเนี้ย
โอ้ยแต่พี่น่ารักมากข้างนี้นะข้างนี้เนี่ย เสียงเป็นไรอะ
ข้างนี้หรือข้างนี้ หรือข้างนี้
ไอ้เหี้ยอะไร
โอ้ย
ทำไมอ่ะไม่น่ารักหรอ
มันน่ารักหรอคะ
ก็แฟนเขาสวีทกันเขาทำอย่างนี้แล้วแหละ นะเต้าเตะนะ
พี่โย
มันเขินอะไรวะเนี่ย
อ้าวสรุปใครเป็นคนให้รางวัลเนี่ย
โอ้โห เต
โอ้ย
๋
นี่เขินอ่ะ ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขิน
เดี๋ยวบอกว่าอยากทำวันนี้ให้เป็นวันพิเศษ
มันเขินมาก
บิวกิ้นพีพีบิวกิ้นพีพี
อันนี้คือบิวกิ้นพีพีค่ะ
ติดไว้หนึ่งอย่างนะ วันนี้ต้องทำด้วย
โอ้ยสาร เตะจะน่ารักไปไหนวะ
โอ้โหอันนี้คือแบบโอ้ย
เชี่ย เลขเดียวกันเลยอ่ะ
สิ่งใดเคยชื่นมื่นกลับจางหาย
เอาละ สิ่งใดเคยชื่นมื่นกับจางหาย
อย่าคิดมากนะ
เราได้ใบเดียวกัน
เรื่องความรักเขาก็ บอกว่าโอเคอยู่นะ
ผ่านตรงนี้ทุกวันน่ะ แต่ไม่เคยสังเกตเลยว่ากลายเป็นบ้านคนไปแล้วอะ
เหมือนทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแหละ
เออ
อยู่ตรงนี้ก็ปิดเหรอ
แล้วทำไมต้องมา เอาแหละโอ้ยอย่าคิดมากกันแน่ๆเลย เหมือนทางที่เคยไปด้วยกันมันแบบ ไม่เหมือนเดิมอ่ะ โอ้โห part 2ต้องดราม่าหนักแน่ๆเลยอะ
อันนี้แก น้องคือสีหน้าเปลี่ยนแล้วอะ
โอ้ย
โอเค
เกินไปไหมพี่
ทุกคนคืออากาศนะคะ
จริงคนเยอะแค่ไหนคืออากาศนะบอกเลย
ข้างนอกอะ
แต่หน้าโอเอ๋วคือแบบ
ยังเสียดายอยู่เลยอ่ะ เราจะไม่ได้ไปหาดเงียบๆของเราแล้วอะ
มันติดไงใช่ปะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ย้ายไปอยู่กรุงเทพเลยเนี่ย คำทำนายก็เริ่มจะเป็นจริงแล้ว
อุ้ย
คูหนานก็ปิด หาดก็ปิด มึงกลับมาภูเก็ตอีกทีอ่ะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปอีกเยอะเลยก็ได้นะเว้ย ถึงตอนนั้น มีเป็นไงก็ต้องเป็นอ่ะนะ
เขาพูดดูเป็นลางจังเนาะ
แต่เขาก็กล้าแบบอันนี้กันมากขึ้นนะจากแต่ก่อนอะ ตัวเล็กมากเลย ตัวเปียก โหข้างรักมากเตะเตะข้างรักเกินไปไหมอิจฉา
โอ๊ย ฝรั่งต้องมองแล้วแบบ
โอ้ อิจฉาเต๋
ข้างรักมากขอร้อง
แต่มันก็เหมือนได้เปิดมากขึ้นนะที่แบบว่าเป็นหาดที่มันมีคนอื่นแล้วอะแต่เขาก็คือยังกล้าทำในสิ่งที่เคยทำในหาดส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย หืมมึงข้างรักมาก
กลางกลางชายหาดเลยค่ะ
ข้างรักแบบไอ้บ้าเอ้ยดูหน้าเต๋ดิ ข้างรักหนักมาก ซีนนี้ดีมากเลยอะ โอ้คือไม่ต้องพูดอะไรเลยอะซีนเนี้ย เหมือนมันต้องไปแบบมันต้องจากกันแล้วอะ เหมือนอยู่ด้วยกันบ่อยอะ อยู่ด้วยกันจนชินว่าแบบอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ย อืม จะลองตามอ่ะ
วันนี้มันก็ผ่านไปเร็วเนาะ
อืมเร็วดิแป๊บๆก็หมดเวลาแล้ว อุ้ยจะร้องไห้ตามจริงๆอ่ะ เป็นคนร้องไห้ง่ายจริงๆเชื่อแล้ว
พระอาทิตย์ตกดินครั้งสุดท้ายที่ภูเก็ตของกูอะ กำลังจะไปแล้วนะ
กูรักมึงนะ ก็กูอยากให้วันนี้เป็นวันพิเศษของมึงไง แล้วกูก็ไม่เคยบอกมึงสักครั้งเลยอะ
แต่ถ้าคนไม่เคยพูดอะ
แบบมัน
อืม กูก็รักมึงเหมือนกัน
ทำไมรู้สึกหน่วงจังวะ
จริง
เดี๋ยวจะร้องไห้
ต้องหอมฟอดใหญ่แล้วจุดนี้ เหมือนภูเก็ตมีแค่เราสองคน
จริง
ทุกอย่างมันแบบเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ขนาดห้องตอนแรกแบบนี้
น่าดูเปลี่ยน อุ้ยมืดแล้วว่า หมดเวลาแล้วว่า
หมดวันแล้วอะ
ไม่มีพระอาทิตย์ให้ดูแล้วอะ ก็ไปดูพระจันทร์กันต่อ ดีไหม
แล้วไปไหนต่ออะ
ก็ ไปนั่งเล่นรีสอร์ทบ้านมึงไหม กูได้ไปส่งมึงด้วย
อืม
อุ้ย ดูหน้าพี่
ก็วันนี้ที่ติดไว้หนึ่งอย่างไง
เขาพูดเป็นผู้ชายซึนๆนะเว้ย ดูหน้าดิดูหน้าเอ๋วดิ
ได้พีพีเลยอะ
ชอบใจ
ชอบใจ
ตรงเนี้ยคือบิวกิ้นพีพีค่ะ
ไป
จริงบิวกิ้นพีพีทั้งหมด โอ้ยเปิดแฟลชปีเป๊ะยังปล่อยคิว
ยิ่งกว่า
โอ้ยกูไปภูเก็ตเราก็
พระจันทร์เต็มดวงดูแสง เฮ้ย มันไม่ <laughs> มันเขินวันนี้หนู react แรงมากช่วงแรกๆอ่ะ หนูงงมาก
คือเปิดมาเขินมากคือคิดดูดิว่าถ้าแบบถ้าเป็นชีวิตจริงอะความเต๋โอเอ๋วอะเขาจะใช้ชีวิตมีความสุขกันขนาดไหนในภูเก็ตหลังจากที่เป็นแฟนกันอะ
เออ จริง
เพราะว่าดูคลั่งรักกันแบบ
เตะก็ข้างแล้วแต่แค่แบบว่ายังเขินๆในการที่จะทำอย่างอื่นอะไรแบบเนี้ย
ยังเหมือนเขินๆที่จะทำต่อหน้าคนอื่นอยู่แต่แบบตอนที่อยู่กันสองคนคือมันแบบ
โอ้ย ก็ดูจาก react นะคะ ปกติหนู react ไม่แรงเลยเวลาแบบดูอะไรแบบนี้ แต่วันนี้ก็คือ oh my god เขินมากคือแบบโอ้ยเปิดมาตั้งแต่ฉากแรกที่แบบว่าพีพีมากอดดูนี่นะแล้วเต๋ก็แบบไปกอดแล้วก็กลับมากอดกันดีก็แบบ <laughs> คลั่งรักไม่ไหวขอร้อง
คือมันไม่มีอะไรจะพูดเข้าใจเปล่าเหมือนแค่เอาเต๋โอเอ๋มาเป็นชื่อเฉยๆแต่จริงๆแล้วคือชีวิตบิวกิ้นพีพีค่ะ
จริงค่ะ ก็เนาะ คนไม่แฟนกันน่ะเนาะ
อันนี้ character หรือชีวิตจริงอะค่ะ
เออ
แต่แบบคือพอเอาจริงๆคือรู้เลยว่า part 2แม่งดราม่าหนักแน่ๆแหละ
อืมก็
คือนาดาวนาดาวจ๋า
รู้สึก
นาดาวจ๋า
แล้วเราค่ะ แล้วเราค่ะ
คือแบบอย่างจับแบบเซียมซีปุ๊บเราได้ใบเดียวกันแล้วกลายเป็นว่าในใบเขียนว่าสิ่งใดเคยชื่นมื่นกับจางหาย
อืม เราจะหาย
มันกลายเป็นแบบแล้วพอคำทำนายอะ คือคนเราส่วนมากถึงไม่เชื่อแต่มันก็จะมีจุดหนึ่งที่แบบไอ้เหี้ยเราได้ใบเดียวกันอะ
เออ จริงมันแบบมันต้องมีแบบใจหนึ่งที่แบบ กังวลแล้วอ่ะ
มันคือกังวลแล้วแบบมันเป็นวันสุดท้ายที่ต้องอยู่ด้วยกันอะแล้วแบบพอไปกรุงเทพก็ไม่รู้ว่าอยู่หอเดียวกันไหมอีกคือไม่รู้เรื่องราวต่อไปนี้ก็คือต้องรอดู part 2อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืม เออ จริง ไม่รู้จะอยู่ด้วยกันไหม
แต่แบบ พอมันเป็นคำทำนายที่แบบในเชิงที่มันแบบไม่ค่อยโอเคอะ
มันแบบ
แล้วมันเป็นการที่แบบเราต้องแยกกันในวันนี้อะไรเงี้ยไปที่
ไปโรงเรียนอ่ะ
เคยติวก็กลับกลายเป็นบ้านคนทั้งที่แบบ
เออที่เคยติว เคยเป็นที่ติว
ไม่รู้เปลี่ยนไปตอนไหนแต่คือไม่เคยสังเกตอะไรเงี้ยแต่พอเดินมาเจอก็กลายเปลี่ยนคือโรงเรียนก็เปลี่ยนไปเป็นบ้านคนละหนึ่ง
เออ ใช่ อืม
พอไปหาส่วนตัวที่เคยไปด้วยกัน
ก็คือปิด
ก็คือทางปิดอีกมันเหมือนกับว่าอะไรก็ดูเปลี่ยนแปลงไปหมดอะพอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมันก็เหมือนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
เออ เหมือนที่เต๋บอกว่าขนาดยังแบบว่ายังไม่ออกจากภูเก็ตอ่ะก็คือเปลี่ยนไป
อืม
ขนาดนี้ยังเปลี่ยนไปแล้วแต่ถ้าแบบว่าสมมติแบบว่าโอเอ๋วกลับมาอีกรอบนึงก็อาจจะแบบเปลี่ยนไปมากๆกว่านี้
อืม ไม่รู้ว่าภูเก็ตจะเปลี่ยนไปขนาดไหนแต่แบบ
อืม
มันเหมือนกับว่ามันสื่อด้วยว่าใจเหมือนใจคนเราพอแบบมันไปเรื่อยๆอ่ะ
ใจเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
ความรู้สึกที่มันมีไปเรื่อยถ้าเรายังรักกันเหมือนเดิมอ่ะมันก็ยังรักกันไงแต่หมายถึงว่าพอไปเจอสังคมภายนอกสังคมนู่นนี่สังคมมหาลัยอะไรเงี้ยคือเหมือนเจอคนเยอะแยะมากขึ้นอ่ะมันทำให้
ใช่ อืมใจเราจะเปลี่ยนไปได้เลยอ่ะ
ใจเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเว้ยแต่เหมือนสังคมเราเปลี่ยนพอสังคมเราเปลี่ยนเราก็เห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่แบบ พอเป็นคำทำนายแล้วโอเอ๋ก็คงคิดมากอ่ะเพราะว่าแบบคือรู้เลยว่าต่างคนต่างรักกันมากๆอ่ะ
อืม เออข้าง รักกันขนาดนี้
แต่เต๋พยายามที่แบบว่าเออมันไม่มีอะไรหรอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่แบบถึงเวลาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือทำใจไว้แล้วว่า part 2อะดราม่าหนักแน่ๆ เอากันให้ตายค่ะนาดาวเอากันให้ตาย
แบบโอ้ย
ขออย่างเดียวตอนจบขอให้รักกัน
จริง
ตอนจบขอให้ดีกันขอแค่นี้
คือจะหนัก คือจะหนักหน่วงขนาดไหนแต่ตอนจบต้องดีอ่ะ
เอางี้ตอนแปลรักหนึ่งอะ คือยังไม่เป็นแฟนกันก็คือดราม่าแบบบ้าง
มาก
แต่พอ part 2อะบอกเป็นแฟนกันแล้วทุกคนก็คือแบบ พาก็เป็นแฟนกันแล้วก็ต้องงงงิงกงกิงกงกิง
สรุปเออ
ดูทรงแล้วนาดาวไม่น่าปล่อยให้ดีใจ
<laughs>
ดูทรงแล้วนาดาวน่าจะเล่นหนัก
นาดาวเออสนใจ
น่าจะเอาให้ข้างให้ตายกะ
จริง
ก็คือนาดาวคงแบบเอามีดแทงอะแทง10 รอบอะแล้วก็ปล่อยให้ตาย ใกล้ตายแล้วค่อยรักษาแผลอันนี้โอเคอย่างน้อยเขาก็ยังดีกันอย่างนี้ได้
นาดาวไม่ได้ยิงปืนนัดเดียวแล้วตายนะยิงแบบเอามีดมาแทงทีละแบบอย่างเงี้ย
เอามีดมาแทงเรื่อยๆค่ะแทงจนกว่าจะรู้สึกว่าเจ็บระยะสุดท้าย
เออใกล้ตายอ่ะ
ดูทรงและ
ใกล้ตายแล้วก็พาเขาห้องฉุกเฉินเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
คือดูจากไอ้เนี่ย Last Twilight in Phuket อันเนี้ยก็คือรู้เลยว่า part 2คือร้องไห้ตายแน่ๆ
อื
part 2คือรู้เลยว่าแบบดราม่าคุกครุน
ม
ไม่น่ารอด ซีนแบบ มีความสุขอะน่าจะโผล่มาอย่างนิดนิดหน่อยๆแหละดูทรงแล้ว
จาก
เต็มใจไว้แล้ว
ตอนละประมาณไม่เกิน1 นาที
มาเอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่หนูชอบตรงที่ไอ้นี่อะไรวะเต๋บอกรักโอเอ๋วอะ คือหนูรู้สึกว่าคนเรามันไม่ต้องบอกรักตลอดก็ได้คือมันรู้กันหมดยิ่งบอกถ้าสมมติยิ่งบอกเยอะๆมันจะรู้สึกว่าแบบเหมือนความรักมันหายไปเรื่อยๆอะ
น่าเบื่อ มันฟุ่มเฟือย
เออจริงแต่หนูก็กลัว part สองที่แบบว่าเต๋แบบไม่ค่อยแสดงออกหรือไม่ค่อยพูดอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบ โอเอ๋วคิดไปอีกทางแล้วแบบว่า
ก็จริง
เปลี่ยนกันไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ย
แต่แบบลองสังเกตหน้าตอนที่แบบเต๋บอกรักโอเอ๋โอเอ๋ก็คือแบบ คือเหมือนคนมันไม่เคยโดนบอกรักอ่ะมันก็จะช็อกนิดนึงอ่ะ
แบบ เออ มันจะอึ้ง
มันแบบว่าเอ้ย อย่างบางคนอย่างเงี้ยคือรอแค่คำว่าแบบให้พูดคำว่ารักออกมา
เออคำว่ารักใช่อ่ะ
แล้วซีนที่แบบซีนในเนี้ยของ Last Twilight ที่ชอบที่สุดอ่ะคือชอบตอนที่ไปทะเลอ่ะ
อืม
แล้วที่กอดกันแล้วไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะคือไม่ต้องพูดอะไรเลยคือแค่สื่ออารมณ์ว่าแบบ มันเหมือนกับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะยิ่งแบบในหัวมันมีแต่คำเซียมซีอ่ะในหัวมันมีแต่คำทำนายมันมีแต่สิ่งที่แบบนู่นก็ปิดนี่ก็เปลี่ยนนู่นก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบคือกอดกันแล้วโอ้ยร้องไห้แหละ ซีนนั้นคือแค่ฉันดูเมื่อกี้นะก็คือฉันน้ำตาไหลแล้วฉันงงไหมเอาอะไรมา
เออ ร้องว่า
คือร้องไห้ง่ายมาก
ร้องไห้แล้วค่ะ
ก็คือ part 2คือเตรียมใจไว้แล้ว
อืมตายแน่นอน
เทชชู่หมดแผงเหมาโรงงานเทชชู่ให้ด้วยค่ะ
ไม่พอค่ะ
ไม่ไหว
แล้วยิ่งตอนที่แบบว่าบิวกินอันเนี้ย ที่พอโอเอ๋วมานอนบนตัวแล้วอะแล้วกอดอะหนูแบบโอ้ยมันน่ารักไปหมดเลยอะ
ตอนแรกอะนะ
เออ โอ้ my god แล้วแบบพีพีก็คือ
ที่สุด
ของที่สุดค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือใน Last Twilight เนี่ยเอาจริงๆปะ เต๋อเอ๋วอะแค่ชื่อตัวละครค่ะแต่การกระทำก็คือ
จริง บิวกิ้นพีพีค่ะ
บิวกินพีพี ตะโกนว่าบิวกินพีพี
คือแบบโอ๊ย คือดูออกเลยว่าเป็นบิวกิ้นพีพีอ่ะคือแบบ character ใช่เลยอ่ะ
จริง คือเกินไปไหมหอมแก้มหนึ่งอันนี้โอ้ยฉากนี้เขินมากฉากนี้เขินมาก
เออ อันนี้
อันนี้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 
นี่อันนี้อะไร
ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันเนาะจะมาวันที่ 27 พฤษภานี้แล้วทุกวันพฤหัส
นี้แล้วอาทิตย์หน้า
2 ทุ่มตรงบน LINE TV นะคะแปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2นั่นเองไปดูเตะกับโอเอ๋วกันแล้วก็ตัวละครอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ
เตรียมตัวร้องไห้
เตรียมตัวหนักหน่วงค่ะ
ก็คือมีเวลา1 นาทียิ้ม10 วิร้องไห้50 วิ <laughs> ก็คือสุดปัง
เออ เรายิ้มไม่ได้ยิ้มแต่เรายิ้มอย่างเงี้ย
นี่ปั๊บก็ยิ้มอย่างเงี้ย
<laughs> ยิ้มแบบ
แป๊บเดียวยิ้มแล้วหุบเลย
ยิ้มแบบ
ขอร้องนะนายดาวขอร้อง <laughs> ขอร้องขอร้องขอร้องคือจะดราม่าจะอะไรก็ได้แต่แบบ
เอาจบตรงดี
ขอจบสวยไม่เอาจบแบบแยกทางกันไม่เอาจบแบบ
จริง ไข่ไม่เอาจบแบบไข่ตายที่แบบว่า
ไม่ได้อันนั้นไม่มีอยู่แล้วคือไม่เอาจบแบบแยกทางกันไม่เอาจบแบบเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยคือขอร้องนะ
ไม่อันนั้นอะ ไม่เอาจบแบบห่างกันด้วย
จริงคือขอให้เขาดีกันคือจะทะเลาะอะไรกันก็ได้แต่แบบขอดีกัน ขอโทษ
เออ
บนแล้วกูบนแล้วเขาถ่ายจบไปแล้วนะ
ไอเดียหมดแล้ว
เอามาเอาอะไรอย่างงงแล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วไหม
ช่วง
จะวายไหม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรานะคะและที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย